ครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า 100% ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาแนะนำครับแผน 3-2-3-2 ครับอันนี้ก็จะเป็นการ จะเป็นสไตล์การเล่นแบบสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับใครที่ชอบเนี่ยสามารถดูได้จากคลิปนี้เลยฮะสอนจัดทีมไปเลยนะฮะโกเนี่ยเป็นสไตล์การเล่นแบบ defensive goalkeeper นะฮะโกที่จะคอยปักหลักนะจะไม่ค่อยวิ่งออกมาตัดบอลครับในที่นี้เนี่ยขอใช้เป็นนี่ฮะชไมเคิลแล้วกันนะฮะกองหลัง3คนเนี่ยตรงกลางเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะฮะตรงกลางเนี่ยผมขอใช้กองหลังเป็นสไตล์แบบ build up แล้วกันนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวกดเข้าไปดูครับตรงตัวกลางเนี่ยใช้เป็น build up นะฮะ build up ก็เป็นกองหลังที่ยืนปักหลักครับคอยถอยหลังไปรับเกมครับไปรับบอลเนาะแล้วก็สามารถจ่ายลูกจากแนวลึกได้ครับในที่นี้ก็เป็นเนี่ยมัทธดลิกแล้วกันนะครับ ข้างๆ2คนเนี่ยผมขอเป็นตัวไล่บทไล่บี้แล้วกันนะฮะไล่บทไล่บี้สไตล์แบบนี้ก็ต้องเป็น The Destroyer แน่นอนแหละฮะนี่ฮะ ใช้เป็น The Destroyer แล้วกันนะฮะในที่นี้ก็จะเป็น2คนครับนี่ฮะใช้เป็นโรดิเกอร์ครับแล้วก็นี่เลยฮะ โรเมโลฮะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะฮะถ้าหลัง3แบบนี้บอกได้เลยว่ายืนเนี่ยโอ้โหกองหน้านี่มีวันแน่นอนแหละฮะต่อมาฮะตำแหน่ง DMF เนี่ยก็จะมี2คนนะฮะ2คนเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยผมจะใช้เป็นUncle Man ละกันนะฮะ Uncle Man เนี่ยต้องติดมาอยู่แล้วแหละฮะนี่ฮะใช้อันนี้ครับ Uncle Man นะฮะอันนี้จะใช้เป็นนี่ฮะโรดี้นะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งครับจะเป็นสไตล์แบบ The Destroyer นะฮะในที่นี้ถ้าใครมี The Destroyer ครับสามารถจับลงมาได้ด้วยนะฮะนี่ฮะส่วนตัวผมเนี่ยมีนะแต่ว่าอาจจะเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะฮะผมเนี่ยรีวิวไปแล้วแล้วก็อัพคลิปหลังให้ดูด้วยฮะคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ค่อนข้างเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะนี่ฮะส่วนตัวเนี่ยขอจับนักเตะคนนี้ลงมาแล้วกันนะฮะนี่ฮะเอาคนนี้ลงมาครับนี่ฮะถือว่าเดือดเลยฮะค่าพลังโคตรเดือดครับลองไปไล่ดูได้นะครับ ต่อมาฮะจะมาที่ตรงปีกสองข้างครับตรงสองข้างเนี่ยขอใช้เป็น สไตล์การเล่นแบบ Prolific Winger นะฮะด้านซ้ายเนี่ยขอเป็น Prolific Winger แล้วกันนะฮะนี่ฮะใช้สไตล์นี้เลยครับนี่ฮะพอเราเลือกมาแล้วเนี่ยเรามาเลือกเป็นหลุยส์ดิอาสก็ได้ครับหลุยส์ดิอาสก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับดีฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับนี่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นสไตล์แบบ เดี๋ยวขอดูก่อนฮะว่าแบบไหนมันน่าจะเหมาะสมครับอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นตัวเปิดบอลก็ได้ครับ เปิดบอลแบบ cross specialist นะฮะก็จะเป็น เดวิดแบ็คแฮมแล้วกันนะฮะตรงนี้ก็ไอ้ cross specialist เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ถือว่าเปิดบอลได้แม่นๆนะเอาเป็นตัวที่เปิดบอลแม่นๆมาครับเป็นตัวที่หาพื้นที่แล้วก็คอยเปิดบอลให้เพื่อนๆได้นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าโคตรจะแจ่มครับถ้าเป็นแบ็คแฮมนี่กองหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีแล้วกันนะฮะตรง AMF ตรงนี้ครับอาจจะใช้เป็นสไตล์การเล่นแบบ cross เป็น deep lying forward ตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งครับที่ค่อนข้างต้องมีไว้ในทีมนะฮะในที่นี้ก็จะใช้เป็นเนย์มาร์นะฮะตำแหน่งหน้าที่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตำแหน่ง SS เนาะคอยดึงตัวประกบคอยสร้างสรรค์เกมครับจะเป็นกองหน้าตัวต่ำครับที่ลงมาช่วยสร้างสรรค์เกมนะฮะตรงนี้ก็สามารถใช้เมสซี่หรือว่าเนย์มาร์ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับแล้วก็กองหน้า2คนครับเป็นสไตล์ goal poacher ครับก็สไตล์ทำลายกับดักกองหน้าอะไรพวกนี้ครับสไตล์แบบนี้ครับขอกองหน้าที่สูงๆใหญ่ๆหน่อยนะฮะมงดีๆนี่บอกได้เลยว่ามีแบ็คแฮมเนี่ยเปิดให้กองหน้า2คนอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดนี่บอกได้เลยว่าโคตรจะเดือดเลยแหละฮะแล้วเรามาย้ำกันอีกทีครับโกเนี่ยเป็น Defensive Goalkeeper นะฮะแล้วก็กองหลังเนี่ยเป็น Build Up เป็น The Destroyer 2คนครับแล้วก็ตรง DMF เนี่ยเป็น The Destroyer แล้วก็ Anchorman นะฮะแล้วก็ ปีกขวาเนี่ยจะเป็น RMF อย่างแบ็คแฮมฮะ Cross Specialist นะฮะแล้วก็ Prolific Winger ครับอย่างหลุยส์ดิอาสนะฮะแล้วก็ตรงกลางครับเป็นเนย์มาร์นะครับ และกองหน้า 2 คนครับเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และก็คริสเตียโนโรนัลโดครับจะเป็นสไตล์การเล่นแบบ goal poacher ทั้งคู่นะฮะบอกได้เลยว่าแผนนี้น่าเล่นมากๆครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
To hold on to. Give me something.